มาครับวันนี้ช่างกุญแจเอชินจะมารีวิวการโปรแกรมดอกเพิ่มนะครับ ตัวนี้เป็น Honda ครับBrio นะครับ ลูกค้าแจ้งมาว่ากุญแจเป็นทรงไม้ไอติมเนี่ยมีปัญหาค่อนข้างบ่อยนะครับ คือแจ้งให้ลูกค้าทราบว่าตัวนี้นะครับ พอใช้ไประยะเวลาหนึ่งนะประมาณ5ถึง6ถึง7ปีนะครับ ไฟของ กุญแจจะกดแล้วไฟค้างนะครับ ก็เรียกว่าวงจรมันช็อตนะครับ ก็ไม่สามารถที่จะกดรีโมทได้นะครับ เนื่องจากว่าไฟมันมีการลัดกระแสไฟนะครับ วงจรข้างในเสียหายนะครับ ลูกค้าจึงมาทำใหม่เป็นแบบพับนะครับ ตัวนี้เป็นธงที่ทันสมัยขึ้น สามารถ พับเก็บได้นะครับ ดีดออกได้นะครับ ซึ่งจะสะดวกสบายในการใช้งานพกพาง่ายไม่ทิ่มแทงกระเป๋านะครับ ตัวนี้เป็นซอฟต์แวร์แท้ของ Honda ฉะนั้นนะครับ ไม่ต้องกลัวเรื่องของ warranty นะครับ ไม่มีเสียหายแน่นอนนะครับ เราจะทดสอบก่อนส่งมอบนะครับ ตัวนี้เลยนะครับ จะล็อกอ่ะ เอาเดินมานะครับ โอ้ยร้อนจังเลยนี่ล็อกแล้วนะครับ ปลดล็อกนะครับ อีกทีหนึ่ง ล็อกนะครับปลดล็อก นะครับ ซึ่งตัวเดิมตัวนู้นใช้งานไม่ได้นะครับ ถอดไปออกไปแล้วนะครับ เนื่องจากว่าไฟมันค้างตลอดเวลานะครับ ตัวนี้เราจะ test ระบบสตาร์ทด้วยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เช็คระบบเกียร์ให้เรียบร้อยอยู่ในตำแหน่งเกียร์ P หรือเปล่า เสียบกุญแจเข้าไปนะครับ บิด IG on เรียบร้อย เครื่องฟิตสตาร์ทติดแน่นอนนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ถ้ากุญแจทั่วไปไม่ได้ลงโปรแกรมก็ไม่สามารถสตาร์ทติดได้นะครับ ถ้าลูกค้ามีปัญหาเรื่องกุญแจทุกรุ่นทุกยี่ห้อทุกระบบนะครับ สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์นี้เลยครับ 0838978964 นะครับ ช่างกุญแจเอชินบริการทั้งในและนอกสถานที่อ่ะส่งมาให้พี่เขาหน่อย ลองเลยครับรีโมทกดลอง test เองเลย ดูซิว่าใช้งานได้จริงหรือเปล่ามาเมื่อกี้รีโมทใช้ไม่ได้สักอันเลยนะจ๊ะ นี่หาสตาร์ทก่อนนะพี่ลอง test ก่อนสตาร์ทอันดับแรก ของเรารีวิว real time ทุกคันนะครับ อันนี้สตาร์ทติดดับเครื่องเลย คราวนี้ลองรีโมทสิครับ ลองรีโมทดูว่าล็อกได้จริงหรือเปล่า กดล็อกอะดึง ล็อกแล้วนะครับ กดล็อกโอเค เรียบร้อย แค่นี้ก็สะดวกสบายในการใช้งานฝนตกไม่ต้องวิ่งเอากุญแจไปไขนะครับ เปียกก่อนเลย ขอบคุณครับ